สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชม เล้าไก่นะครับเล้าที่2กำลังจะต่อเติมนะครับเป็นล็อคผสมกับล็อก ที่ใช้ใส่ ที่ใช้เลี้ยงไก่เล็กนะครับ ช่างก็ทำโครงได้ประมาณ 60% แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะ มุงหลังคาได้นะครับ ความสูง 2 เมตรนะครับ สูง 2 เมตร ก็คงจะปรับเปลี่ยน จากเล้าเดิม ที่ยังมีจุด บกพร่องอยู่นะครับ จุดเสียอยู่ เอามาปรับปรุง กับเล้าใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่ใส่อาหารไก่ แล้วก็เรื่องของ คอนไก่นอนนะครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ ขนาดล็อกก็เท่าเดิมนะครับ 1 เมตรคูณเมตร50กว้าง 1 เมตรคูณเมตร50นะครับ ถ้าเราใช้พื้นที่ 10 เมตรเราก็จะได้ 10 ล็อก ส่วนประตูก็ ทำเต็มล็อกเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าประตูผมทำเต็มล็อกเลย ให้พี่น้องได้ชมกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนู่นแหละ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ